คืนนี้แล้วนะคะที่แฟนๆจะได้รับชมความสนุกตอนแรกของซีรีส์ฆาตกรรมจำไม่ได้ ซีรีส์ comedy รสชาติใหม่จาก oneD Original ที่ช่องวัน 31 จัดความแปลกใหม่กับการแสดงของอิงฟ้าวราหะ ที่นอกจากจะมาสาย comedy เต็มตัวแล้ว เรื่องของแอคชั่นก็แปลกใหม่มากๆเช่นเดียวกัน ซึ่งเราจะได้เห็นกันใน EP แรกเลยละค่ะ กับฉากบู๊กับแจมรชตะเบื้องหลังฉากนี้ใช้เวลาถ่ายทำค่อนข้างนาน
ฉากที่ต่อสู้กันต้องบอกเลยว่า ดุเดือดแล้วก็ใช้กำลังค่อนข้างเยอะมากๆก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีค่ะแล้วก็คนดูน่าจะชอบอะไรเงี้ยสนุกดีสนุกดีเขาก็เต็มที่เราก็เต็มที่ทุกคนเต็มที่หมดเลย
คือเฉพาะในตู้ประมาณ2 ชั่วโมงอ่ะกว่าจะรับกันหมดกว่าจะให้แบบจังหวะมันพอดีกันเพราะด้วยมันแคบด้วยครับมันต้อง save กันด้วยเดี๋ยวโดนอะไรนิดๆหน่อยๆกันเนี่ยมันต้องมีปุ๊บขยับอะไรกันแต่ก็สนุกดี
อยากจะรู้อยากจะดูแบบเต็มๆแล้วสิคะว่าฉากแอคชั่นในตู้เสื้อผ้าของแจมอิงฟ้าจะออกมาเป็นยังไง แล้วมันจะจบตรงไหน แต่ที่แน่ๆมาพร้อมความฮาแน่นอนค่ะ รอชมคืนนี้ในซีรีส์ฆาตกรรมจำไม่ได้ เวลา 20:30 นดูทีวีช่องวัน 31 ดูเวอร์ชัน uncut ทางแอป oneD ที่เดียวนะคะ หล่อใจบุญก็ต้องหนุ่มบิวกิ้นพุฒิพงศ์นี่แหละค่ะ เมื่อล่าสุดร่วมกับครอบครัวทำบุญครั้งใหญ่บริจาคเครื่องส่องกล้องลำไส้มูลค่ากว่า 3 ล้านบาทให้กับโรงพยาบาลปัตตานี เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยในพื้นที่ห่างไกลใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นเองค่ะ
จุดเริ่มต้นมันคือจริงๆแล้วคุณแม่ผมอะเขารวมกับเพื่อนไปบริจาคเครื่องกระแทกนิ้วมาปีที่แล้วที่โรงพยาบาลปัตตานีอะไรเงี้ยเขาก็เลยชวนเหมือนกับว่าปกติผมกับพีพีเราก็จะบริจาคกับสภากาชาดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยกันเรื่อยๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าปีนี้เราลองไปบริจาคจังหวัดที่ห่างไกลดูไหมเผื่อว่าเราก็จะได้ช่วยเหลือคน ก็เลยรู้สึกว่าก็น่าสนใจแล้วก็รู้สึกว่าเป็นไอเดียที่ดีอะไรเงี้ยก็เลยบอกมาว่าก็ไปครับใครช่วยไหวก็ไปช่วยทำบุญโรงพยาบาลกันนะครับที่โรงพยาบาลไหนก็ได้นะครับไม่ต้องที่ปัตตานีก็ได้
กลายเป็นท่อนฮิตไวรัลในโลกโซเชียลร้องตามกันตั้งแต่ในซีรีส์ Taste เด็ก Gen Z กับเพลง Baby BAMBI ที่หนุ่มบูมสหรัฐร้องไว้ในฉากที่หม่องตั้งใจขอแบมบี้เป็นแฟนทำเอาหลายคนนั้นอินจัดแล้วก็บอกเลยค่ะว่าอยากจะฟัง Baby BAMBI ในเวอร์ชันที่ยาวกว่านี้ ซึ่งหนุ่มบูมก็ไม่รอช้าแต่งเพลงนี้ขึ้นมาแบบเต็มๆ1ซิงเกิลให้กับแฟนๆจนได้แล้วค่ะ
ผมแต่งไว้เมื่อปีที่แล้ว ผมมาแต่ง คืนหนึ่งผมไม่คิดว่าที่ผมเอาไปใช้ในซีรีส์มันจะแบบว่ามีกระแสที่แบบที่คนชอบครับขอบคุณทุกคนที่ชอบเหมือนเนื้อหามันก็อาจจะมีความแบบ ขี้เล่นทะเลนทะเลนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถ้าใครที่มีความรักนะครับหรือความรักกำลังก่อตัวในใจคุณนะครับเอาเพลงนี้ไปใช้เพื่อส่งต่อให้กับคนที่คุณรักนะครับมันอาจจะเป็นเพลงที่ทำให้ใครหลาย ๆ คน มีชีวิตชีวามากขึ้นอะไรอย่างงี้ก็ได้ฮะใช่ฮะฝาก Baby Bambi ด้วยนะครับ
ไปฟังเพลง Baby BAMBI กันแบบเต็มๆทาง YouTube One Music นะคะ
ไปแบบนั้นถ้าเธอก็คิด
และนี่คือวินาทีแห่งความสนุกของกิจกรรมรู้ไหมใครโสดตะลุยออฟฟิศ 2025 ที่อาคารโทรคมนาคมแห่งชาติ งานนี้กูรูฟลอยด์ณัฐพงศ์ถึงกับพลาดท่าแนะนำหนุ่มมีเจ้าของให้กับสาวโสดคนสวยประจำออฟฟิศแบบเสียเหลี่ยมกูรูสุดๆเลยล่ะค่ะ
เรียบร้อยฮะสภาพเป็นอย่างที่เห็นนะฮะเป็นยังไงฮะตอนต้นบอกแล้วทำเป็นแบบโอ้ยยังไงก็ไม่โดน
เนี่ยผมว่าปีนี้ผมต้องปรับปรุงตัวเลยในบางอย่างละเรดาร์ผมเริ่มพังแล้วเพราะว่าเนี่ยที่เอามาเนี่ย3คนเนี่ยมันดูแบบมันดู
ไม่แต่ยากจริง
มันดูชัดจริงๆเราคิดว่าง่ายแล้วนะแต่พอเรามองพลาดตั้งแต่แรกเลย
ไม่ มันยากจริงฮะครั้งหน้านะครับเจอกันที่ตึกสินสาทร21 สิงหาคมนะครับมาให้กำลังใจกันแบบนี้เหมือนเดิมนะฮะขอบคุณทุกท่านนะครับ